ปักกลดดงเทวดา ป่าเทพเจ้า แม้ว่าหลวงพี่โอมจะบวชมาหลายพรรษาแล้วแต่ก็ยังไม่เคยธุดงค์สักที ในปีนี้ถือเป็นโอกาสอันดี เพราะหลวงพี่โอมจะได้เดินธุดงค์กับหลวงพ่อทอง ผู้ซึ่งเป็นครูบาอาจารย์ของท่าน และหลวงพี่ใจ ซึ่งเป็นพระที่มีพรรษามากกว่า พระทั้งสามรูปธุดงค์มาทางภาคเหนือในจังหวัดเชียงใหม่ โดยแวะปักกลดที่ป่าแห่งหนึ่งใกล้กับหมู่บ้านชาวดอย ชาวบ้านส่วนหนึ่งที่นับถือพระพุทธศาสนา เมื่อเห็นพระผ่านมา ก็รู้สึกศรัทธาอยากสร้างบุญสร้างกุศล พวกเขาจึงรอใส่บาตรพระ ด้วยข้าวปลาอาหารพอที่จะหาได้ เมื่อพระทั้งสามกลับจากบิณฑบาตแล้วก็มีพ่อเฒ่าคนหนึ่งกับลูกสาว นำข้าวปลาอาหารมาถวาย เพราะทั้งสองไม่ทันใส่บาตรนั่นเอง เมื่อครู่กระผมกับลูกสาวไม่ทันใส่บาตรก็เลยตามมาถวายภัตตาหารครับ สาธุนะโยมหมู่บ้านนี้มีศรัทธาในพระศาสนามากนะ ครับหลวงพ่อเพราะดงเทวดาแห่งนี้มักจะมีพระธุดงค์แวะเวียนมาปักกลดอยู่บ่อยๆทำให้ชาวบ้านได้ทำบุญใส่บาตรเรื่อยๆนะครับ แล้วทำไมที่นี่ถึงได้เรียกว่าดงเทวดาล่ะโยม ก็เพราะชาวบ้านเชื่อว่ามีเทวดาอาศัยอยู่เยอะนะครับจึงเรียกกันว่าดงเทวดาและเทวดาก็มักจะมาช่วยเหลือพระธุดงค์อยู่เสมอ ยามที่มีภัยอันตรายต่างๆหลวงพ่อทองกับหลวงพี่ใจ ฟังเรื่องราวจากพ่อเฒ่าด้วยความตั้งใจ ต่างจากหลวงพี่โอม ที่ในตอนนี้จิตใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัว เพราะทันทีที่เห็นหน้าลูกสาวพ่อเฒ่า ก็เกิดความเสน่หา ราวกับว่า เคยรู้จักกันมานานแล้วไม่ต่างจากหญิงสาวชาวดอยที่รู้สึกคล้ายกัน แต่หลวงพี่โอมก็พยายามห้ามใจ เพราะตอนนี้ยังมีสติครองอยู่ รู้ว่าตนเองอยู่ในสมณเพศ จึงไม่เหมาะสมที่จะมาคิดเรื่องเช่นนี้ หลังจากที่สองพ่อลูกได้กลับไปแล้วพระทั้งสามรูปก็ปฏิบัติกิจของสงฆ์ตามปกติ และในตอนเย็นก็ได้นั่งสมาธิภาวนา หรือเดินจงกรมอย่างที่เคยทำมา แต่สำหรับตัวของหลวงพี่โอมเองกลับมีจิตใจไม่สงบ ไม่มีสมาธิ แม้จะพิจารณาตามความรู้สึกอย่างไร ก็ยังเห็นแต่หน้าของสีกาผู้นั้น หลวงพี่โอมมีอาการเช่นนี้เป็นเวลาหลายวัน โดยเฉพาะเมื่อออกไปบิณฑบาตในหมู่บ้านยามเช้า สีกาก็มักจะมาใส่บาตรทุกวัน ทำให้ท่านยิ่งเกิดความหวั่นไหวมากขึ้น จนกระทั่งคืนหนึ่ง มารผจญในรูปแบบของกิเลสก็เข้าครอบงำ ทำให้ท่านรู้สึกตัวว่า ตัวท่านเองปรารถนาทางโลก จึงคิดว่าหากกลับวัดไปแล้วจะลาสิกขามาดำรงเพศฆราวาส เพียงแค่ท่านคิดเท่านั้น เสียงเรียกของสีกาชาวดอยก็ดังขึ้น
หลวงพี่ หลวงพี่เจ้าคะ
หลวงพี่โอมรู้สึกตกใจมากที่สีกามาเรียกในยามค่ำคืน ท่านเปิดกลดออกไปมองรอบๆเห็นว่าทั้งหลวงพ่อทองกับหลวงพี่ใจทำสมาธิภาวนาอยู่ในกลด จึงออกไปหาสีกาผู้นั้นโดยที่ขาดสติยับยั้งชั่งใจ ลืมไปว่าสีกากับพระไม่ควรอยู่กันในที่ลับตา และในยามวิกาลเช่นนี้คงไม่เหมาะสมแน่ สีกาชาวดอยยืนยิ้มรอท่านอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ มีอะไรหรือโยม ทำไมมาหาอาตมาดึกดึกดื่นดื่น
ฉันนอนไม่หลับ จะหลับตาคราใดก็เห็นแต่หน้าหลวงพี่ ฉันคิดว่าหลวงพี่ก็คงรู้สึกเช่นเดียวกันใช่ไหมเจ้าคะ
เออคืออาตมายังอยู่ในเพศบรรพชิตแม้จะรู้สึกอย่างไรก็คงแสดงออกมาไม่ได้
ถ้าอย่างนั้นหลวงพี่จะลาสิกขาเพื่อมาใช้ชีวิตฆราวาสไหมเจ้าคะ เพราะฉันตั้งใจว่าจะรอ รอจนกว่าหลวงพี่จะลาสิกขา ต่อให้แก่เฒ่า ฉันก็จะรอ
สิ้นคำพูดของสีกาชาวดอย หน้าตาของเธอก็เปลี่ยนไป จากสาวสวยผิวพรรณเปล่งปลั่งสดใส ก็กลายเป็นคนแก่หน้าตาเหี่ยวย่น หลังค่อม ผมหงอก ดวงตาฝ้าฟาง เขาส่งยิ้มสุดหลอนให้แก่หลวงพี่โอม จากนั้นสีกาก็ล้มลงกับพื้น ร่างกายเริ่มบวมเขียว ส่งกลิ่นเหม็นไปทั่วแล้วค่อยๆเปื่อยยุ่ยจนกลายเป็นผุยผง หายไปกับดิน หลวงพี่โอมตกใจมากไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น ท่านหันซ้ายมองขวาพบเจอแต่ความมืดมิด ท่านจึงรีบกลับเข้าไปในกลดด้วยความสงสัยว่าแท้จริงแล้วสีกาผู้นั้นเป็นคนหรือเป็นผีกันแน่ ทำไมหน้าตาถึงได้น่าเกลียดน่ากลัวนัก ไม่เหมือนที่ท่านพบเจอในตอนกลางวันสักนิดเดียว หรือว่าเธอ จะเป็นผีมาหลอกเอาชีวิตของท่านซะแล้ว รุ่งเช้าวันต่อมา ก็ถึงคราวที่พระทั้งสองต้องถอนกลดเพื่อธุดงค์ไปยังที่อื่น หลวงพี่โอม ยังครุ่นคิดถึงเรื่องที่เจอเมื่อคืนนี้อยู่ จึงได้สนทนากับหลวงพี่ใจ ท่านใจ ท่านว่าสองพ่อลูกชาวดอยนั่นเป็นผีหรือเป็นคนกันแน่ ท่านก็พูดติดตลกไปนะท่านโอมก็เห็นชัดๆว่าเป็นคนจะเป็นผีไปได้ยังไงเล่า หรือว่าท่านไปเจออะไรเข้า ผมเห็นหน้าตาของสีกาผู้นั้นแก่ลงและน่าเกลียดน่ากลัวเหมือนกับผี นี่ท่านตาฝาดไปหรือเปล่า ตัวผมเนี่ยก็ยังเห็นสีกาเป็นคนอยู่นะไม่เหมือนผีเลยสักนิด หลวงพี่โอมได้แต่เก็บความสงสัยไว้ในใจ ซึ่งในเวลานั้นหลวงพี่ใจกับหลวงพ่อทองก็ได้ไปที่ลำธาร เพื่อล้างหน้าล้างตาและกรอกน้ำเอาไว้ดื่ม ส่วนหลวงพี่โอมกำลังเก็บเครื่องอัฐบริขารอยู่เพียงลำพัง อยู่ๆสีกาชาวดอยก็เดินเข้ามาหาท่าน ทำให้ท่านตกใจมาก เพราะแม้ว่าจะเห็นรูปร่างหน้าตาของสีกาตอนนี้ผุดผ่องสวยงาม แต่ท่าน ก็ยังจำภาพความชาราและอืดบวมของสีกาเมื่อคืนนี้อยู่ ทำให้ท่าน ไม่ค่อยอยากจะมองสีกาเท่าไหร่นัก
หลวงพี่จะไปธุดงค์ต่อแล้วหรือเจ้าคะ
ใช่แล้วโยม โยมมีธุระอะไรหรือเปล่าอ่ะ
ที่ฉันพูดไปเมื่อคืนว่าอยากให้หลวงพี่ลาสิกขา หลวงพี่จะรับปากไหมเจ้าคะ
คืออาตมาคงยังไม่ลาสิกขาเร็วๆนี้หรอกโยม ยังอยากครองผ้ากาสาวพัสอยู่
ผ้ากาสาวพัสนี้คงจะร่มเย็นมากสินะเจ้าคะ
สิ้นคำพูดของสีกา ร่างกายของเธอก็เปลี่ยนไป กลายเป็นเทวดาหนุ่มรูปงาม สวมชุดขาวใส่ชฎาบนศีรษะ มีรัศมีเปล่งประกายออกมาจากร่างของท่าน ใบหน้าของเทวดาหนุ่มอิ่มบุญเป็นอย่างมาก ฮะ นี่มันอะไรกัน กราบนมัสการพระคุณเจ้า ท่านลั่นวาจาออกมาแล้วว่ายังไม่อยากลาสิกขา กระผม ก็ขออนุโมทนาบุญด้วย แท้จริงแล้วโยมคือเทวดาอย่างนั้นเหรอ กระผมเป็นเทวดาที่ปกปักรักษาอยู่ในป่าแห่งนี้ ร่วมกับเทวดาองค์อื่นๆ ป่านี้จึงเรียกว่าดงเทวดา ตามคำเรียกขานของชาวบ้านและพระธุดงค์รุ่นเก่าๆ แสดงว่าที่อาตมาเห็นเมื่อคืนคือการจำแลงกายของโยมอย่างนั้นเหรอ ที่กระผมทำไป ก็เพราะเห็นว่าพระคุณเจ้ามีความตั้งใจจะครองผ้ากาสาวพัสจนลมหายใจสุดท้ายของชีวิต พระคุณเจ้าปฏิบัติดีมาโดยตลอด หากแต่กิเลสและวิบากกรรม ก็ทำให้พระคุณเจ้าเกิดความหวั่นไหวอยากสละเพศบรรพชิต เพียงเพราะลุ่มหลงในรูปกายของสตรี กระผมจึงจำแลงกายเป็นสีกาผู้นั้นเพื่อให้พระคุณเจ้าได้เห็นว่าแท้จริงแล้วพระคุณเจ้าหวั่นไหวไปกับความสวยงามในเรือนกายเพียงชั่วครั้งชั่วคราว ซึ่งของเหล่านี้ย่อมมีวันเปลี่ยนแปลง จะให้ครองความเป็นหนุ่มเป็นสาวอยู่ตลอดนั้นเป็นไปไม่ได้ สักวันก็ย่อมแก่ชรา เจ็บป่วย แล้วก็สิ้นภพสิ้นชาติ กลายเป็นธาตุทั้งสี่ คืนสู่ธรรมชาติในที่สุด อาตมาขอบใจโยมมากที่มาเตือนสติ มิเช่นนั้น อาตมาก็อาจจะต้องลาสิกขามาใช้ชีวิตฆราวาส ต้องพบเจอความทุกข์ยากจากการครองเรือน กระผมดีใจมากที่พระคุณเจ้ายังคงมีสติ แม้ก่อนหน้านี้จะพลั้งเผลอไปบ้าง ก็เป็นธรรมดาที่ผู้ฝึกตนจะต้องพบเจอ กระผมขออนุโมทนาบุญและขอให้พระคุณเจ้าสำเร็จในเส้นทางธรรม เทวดาหนุ่มรูปงามก้มลงกราบหลวงพี่โอม และจากนั้นก็ค่อยๆหายตัวไป หลวงพ่อทองกับหลวงพี่ใจ ท่านกลับมาจากลำธารพอดี ได้เห็นได้ยินสิ่งที่เทวดาองค์นั้นพูดเตือนสติตามหลักธรรมในพระพุทธศาสนา อืม พระโอม ท่านต้องพิจารณาอสุภกรรมฐาน คือการพิจารณาสังขารที่เสียชีวิตไปแล้วเป็นอารมณ์ เพื่อให้รู้แจ้งตามความเป็นจริง ในความไม่สวยไม่งาม ความไม่เที่ยงของสังขาร เมื่อรู้แจ้งตามความเป็นจริงได้แล้ว ก็จะละในความยึดมั่นถือมั่น ความพึงพอใจในรูป รส กลิ่น เสียง สัมผัสได้นั่นเอง หลวงพี่โอมได้ฟังดังนั้น ก็กราบหลวงพ่อทองผู้เป็นครูบาอาจารย์ ขณะเดียวกัน เทวดาหลายองค์ที่อยู่ในป่า ก็เปล่งเสียงอนุโมทนากันอย่างทั่วหน้า สาธุ แล้วคุณล่ะ เชื่อหรือไม่ว่า ดงเทวดานั้นมีจริง ถ้าคุณเป็นหลวงพี่โอม จะสามารถละทิ้งกิเลสจากทางโลกได้หรือไม่ ไม่แน่ เทวดาที่บ้านของคุณ อาจจะลองใจคุณอยู่ ก็เป็นได้ คลิปนี้เพื่อนๆชอบกันไหมครับ ฝากกดติดตามพวกเรากรุผี ทรี ดี ทั้งใน Facebook และ YouTube ด้วยนะครับ อยากให้เราทำคลิปอะไรต่อไป Comment มาได้เลยครับ ฝากช่วยแชร์คลิปนี้กันเยอะๆนะครับ ทีมงานจะตั้งใจทำและพัฒนาช่องกรุผีต่อไปเรื่อยๆครับ ขอบคุณครับ